สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB and Camping ก็จะมา สอนวิธีเปลี่ยนสปริงนกสับ ของแบลงค์กัน BLOW F92 นะครับ ที่ร้านก็ มีสปริงนกสับของ BLOW แบลงค์กันนะครับ BLOW F92 นี่ตัวนี้นะครับ จำหน่ายที่ Lazada Shopee นะครับ แต่ที่ Lazada Shopee จะเขียนว่า แบงค์สปริงค้อนนะฮะสปริงค้อน BLOW F92 ตรงรุ่นนะครับร้าน BB and Camping ใน Shopee Lazada นะครับ ที่เขียนสปริงค้อนเพราะว่า ใน Lazada Shopee ลงว่าสปริงนกสับไม่ได้ครับเขาว่า ผิดกฎ สปริงนกสับคือทรมานสัตว์ จริงๆครับแบบนั้นจริงๆเลยก็เลยได้ลงสปริงค้อนก็อันเดียวกันแหละครับสปริงนกสับ แล้วก็สปริง ดันสะพานไกลนี่นะฮะ ที่ร้านก็มีจำหน่ายพร้อมกันเลยของ BLOW F92 ตรงรุ่นนะครับ ทีนี้มีลูกค้ามาสั่งซื้อ ก็ทักข้อความเข้ามาสอบถามว่าเขาเปลี่ยนยังไงวิธีเปลี่ยนสปริงนะฮะ สปริงนกสับสปริงดันสะพานไกลนี่เปลี่ยนยังไงพี่ ก็เลยได้มาทำคลิปนี้นั่นเองนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ ทำตามนี้ได้เลยนะฮะ อันดับแรก เคลียร์ปืนก่อนนะครับปืนไม่มีแมกกาซีนเช็คไม่มีกระสุน อันดับแรก ถอดสไลด์ออกก่อนนะครับบิดตรงนี้ลงดึงสไลด์ถอยหลัง นี่นะครับ เคลียร์ออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่โครงปืนนะครับ สิ่งอุปกรณ์ก็มีเหล็กทรงนะครับไขควงแฉก แค่นี้เอง ก็อันดับแรกก็ ใช้ไขควงขันประกับ ด้ามออกไปก่อนนะครับ มี บางท่านซื้อไปแล้วถอดทำความสะอาดถอดประกับออกมาดูอะไรประมาณนี้นี่ตัวนี้มันชอบกระเด็นหลุดหายนะครับถ้า เหนี่ยวไกเล่นไปเรื่อยๆสปริงมันจะกระเด็นหายนะครับนี่สะพานไก อันนี้เขาเรียกสะพานไกนะครับ สปริงตัวเล็กๆตัวนี้แหละ หายบ่อยนะครับ นี่ แล้วก็มา ขันประกับฝั่งขวาออกนะครับ ต้องเอาออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ นะฮะ สลักที่เราจะต่อคือตัวนี้นะครับ ตอกฝั่งให้มันทะลุออกไปเลยนะครับ โดยใช้เอาอะไร เอาตัวนี้ลองก็ได้นะครับ ก็ลองประมาณนี้แล้วก็ใช้เหล็กทรง กด ตอกไปเลย นี่ ตอกให้ทะลุออกไปเลยนะครับ นี่ออกมาแล้ว โอเคทะลุ นี่นะครับ สปริงนกสับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเวลาประกอบ นี่จะมีล็อกของมันอยู่ ให้มาไว้ในลักษณะนี้นะครับ ขาต้องชี้มาแบบนี้นะครับเวลาประกอบ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องนี้ นะ เสียบไปในลักษณะนี้ ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ ดันใช้นิ้วโป้งดัน สักเล็กน้อยดันให้มัน มองเห็นร่องนั้นตรงกันนะครับนี่รูตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใช้สลัก ใส่เข้าไป ถ้าไม่ตรงมันก็ใส่ไม่เข้านะครับ ต้องมี แบบ ขยับหาจังหวะนะครับ นี่ใส่เข้าไป จุดสังเกตว่าเราใส่ถูกไม่ถูก ให้มองตรงช่องแมกกาซีนนะครับ ถ้าขาไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บ ถ้าขาตัวนี้นะฮะ ถ้าขาตัวนี้ไม่โผล่ตรงช่องแมกกาซีน ไม่โผล่มาตรงช่องนี้คือ ราบเรียบไปแบบนี้แสดงว่าใส่ถูกนะครับ ถ้ามันโผล่มาก็ โผล่มาในช่องแมกกาซีนก็แสดงว่าใส่ผิดนั่นเองนะครับ แบบนี้คือถูกแล้วไม่โผล่นี่นะฮะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ประกอบ ก็ ใส่น็อตเข้าไป ฝั่งซ้ายก่อนก็ได้ครับ ใส่ประกับ มาฝั่งขวา เวลาใส่สะพานไกนะครับเทคนิคก็มีนิดนึงให้ เหนี่ยวไกสักเล็กน้อยนะครับให้มันขยับ แล้วก็จะมีแท่งกลมๆตรงนี้ตรงสะพานไกนะครับเสียบเข้าไปในรูนี้ นี่ จะเข้าร่อง พอดี ลองดันขึ้นนะครับแล้วเหนี่ยวไกแสดงว่าได้ นะครับ แล้วก็ใส่สปริง เอาตรงโค้งๆเนี่ยนะฮะใส่เข้าไปตรงหมุดตรงนี้ นี่ ก็มันอยู่ในลักษณะนี้อย่าเพิ่งเหนี่ยวไกนะครับถ้าเหนี่ยวไกมันก็จะกระเด็น ถ้าอยู่ในลักษณะนี้เราก็ ใส่ประกับ เข้าไปเลย เวลาเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากครับ แต่อย่าถอดเกินนี้ก็แล้วกัน <laughs> ถอดเกินนี้ผม ไม่แนะนำนะครับ โอเคเรียบร้อย นี่ อย่างนี้แสดงว่าถูกนะครับแต่อย่าเหนียวอย่างนี้บ่อยนะครับเพราะมันจะกระแทกมาใส่ตรงนี้ ไม่ดีนะครับให้ง้างนกแล้วก็ประกอบสไลด์เลย ใส่สปริงไกลอด นี่นะฮะใส่สลักเข้าไปก่อน สปริงไกลอด แล้วก็สไลด์ บิดบูท เรียบร้อย ก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเทสเลยนะครับ อันนี้สั่งโรงงานผลิตมาตรฐานโรงงานเลยนะครับค่าความแข็งก็ ล็อตใหม่ สปริงแข็งนะครับ โอเค เรียบร้อย สับแตกทุกนัดนะครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับผม